นายกฟังดีๆนะ คนเขาไม่ต้องการรู้ไอ้การที่เธอจะพยายามจะมาพูดว่าไทยกับเขมรจะต้องไม่มีการปะทะกันเราจะไม่ทำให้ประเทศไทยประชาชนคนไทยกับประชาชนคนเขมรต้องมาสู้รบกันเราจะไม่ใช้ความรุนแรงเขาไม่มีใครเขาอยากฟังตรงนั้นเขารู้อยู่แล้วแต่เขาต้องการจะรู้ว่าเมื่อไหร่มึงจะประกาศไม่รับเงื่อนไขของเขมรยกเลิก MOU 43 แล้วก็ทำหนังสือประท้วงที่เขมรรุกรานเข้ามาในแผ่นดินไทยเขมรรุกช่องบกเขมรทำขุดสนามเพาะสิ่งนั้นต่างหากที่คนไทยต้องการได้ยินไอ้ที่มึงพยายามจะพูดว่ามึงเป็นคนดีมึงเป็นคนมีศีลมีธรรมมึงไม่ต้องการสู้รบมึงไม่ต้องการที่จะให้มีการปะทะกันพูดซ้ำไปซ้ำมาวนเวียนชั่วโมงหนึ่งก็พูดแต่เรื่องนี้แล้วไอ้เนื้อหาประชุม JBC ก็ไม่มีอะไรเลยพูดแต่ว่าประสบความสำเร็จใครประสบความสำเร็จครอบครัวมึง ความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องมึงหรือไอ้พวกที่ไปคุยเจรจาไอ้ประธาน JBC คุยเจรจาแล้วประชาชนได้อะไรเขมรพูดเชิงรุกตลอดแล้วมึงพูดเรื่องอะไรมึงพูดแต่เรื่องประนีประนอมมึงพูดแต่เรื่องไม่สู้รบมึงพูดแต่เรื่องค้าขายว่าเราจะไม่ทำให้ไทยและเขมรจะต้องมีความเดือดร้อนเรื่องค้าขายเฮ้ยอะไรก่อนใครเขาอยากฟัง เขาอยากฟังว่าจะเปลี่ยนตัวประธาน JBC หรือเปล่าเขาอยากจะรู้ว่ามึงทำหนังสือประท้วงอะไรออกไปแล้วมั่งทำหนังสือยืนยันออกไปไหมว่าไม่เอามาตรา1 ต่อ 200,000แต่ให้ใช้ มาตรา1 หมื่น 1 ต่อ 50,000แทนมีอะไรที่มันยืนยันมั่งพูดอะไรซ้ำซากปัญญาอ่อนถ้าไม่รู้ก็ลาออกไปมันหมดเวลาแล้วไหมเอาคนอื่นมาทำแทนหรือให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกไปเลยถามว่าใครฟังแล้วเขารู้สึกสบายใจบ้างไม่มีใครรู้สึกสบายใจเลย อย่าแสดงโชว์โง่แล้วโง่อีกเลยอ่อนแอเกินไปก็กลับบ้าน คนไทยมันไม่อยากจะทนแล้วนะพูดปัญญาอ่อนและไอ้ที่ยืนอยู่เป็นหางเครื่องข้างหลังทำอะไร มีใครคิดจะปกป้องชาติไทยบ้างพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่ได้เปิดช่องทางให้เขมรมาเอาแผ่นดินไทยหรือไงแต่ละคนเนี่ยน่าละอายไหมอายุแก่กันปูนนี้แล้วอะจิตสำนึกรักชาติมันอยู่ตรงไหนกันหมด ไม่มีใครบอกเลยเหรอว่าประกาศสิประท้วงและเขมรสิไอ้ที่เขมรมันรุกรานเข้ามาปราสาทกี่ปราสาทเป็นของไทยทำไมไม่พูดกันมามั่ง